สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะ เข้าสู่ช่องบ่าวนุเนาะพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปเนาะครับเนาะ ช่วงนี้กะฝนฟ้าอากาศตกพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยสิลงคลิปเนาะ แบบบ่าวนุกะ ช่วงนี้ยอมรับว่ายอดวิวตกขนาดพี่น้องเอ้ย ยอดวิวแบบ <laughs> ตกแฮงเนาะ จึงแบบบ่มีกำลังใจจะอัพคลิปหั้นนะพี่น้อง เพราะว่ายอดวิวมันตกแฮง ก็เลยบ่ค่อยมีกำลังใจปานใดเนาะครับเนาะ ก็มีแต่ว่าจะได้ก็ฝากพี่น้องซอยเบิ่งแหน่เด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่องยูทูบบ่าวนุแบบ มันแบบยอดวิวมันตกแฮงเนาะพี่น้อง แต่ก่อนก็คือหลัก 5,000 เนาะ หลักหมื่น เดี๋ยวนี้ก็หลักร้อย หลัก 500 หลักพัน แบบถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงจะไปบ่รอดเนาะพี่น้อง จะได้ก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อครับพี่น้อง เบิ่ง ซอยชมซอยเชียร์แหน่ เพราะว่าถ้าว่าพี่น้องบ่เบิ่งบ่สนับสนุนเนาะครับ ก็ต่อไปบ่าวนุอาจจะบ่ได้เฮ็ดนั่นเองเนาะ อาจจะบ่ได้อัปเดตข่าวสารหรือว่าแนะนำการเป็นอยู่หรือว่าการท่องเที่ยวเนาะครับ จะได้ก็ซอยชมซอยเชียร์เด้อพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผู้ใดบ่เบิ่งเนาะครับ ก็คือแบบเปิดคลิปไว้ซื่อๆก็ได้พี่น้องเอ้ย ให้มันแบบยูทูบมันซอยรันเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนุบ่ได้ค่อยลงคลิปช่วงพักเบิ่งเดือนหลังหั้นนะ แบบว่ายูทูบมันปิดกั้นมองเห็นนั่นเอง จะได้ก็ฝากเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง ซอยชมซอยเชียร์นะครับ มามื้อนี้เนาะครับพี่น้อง ก็คือจะมาอัปเดตพี่น้อง ข่าวสารที่ยังร้อนแรงก็ว่าได้เนาะ อยู่ในสังคมลาวเนาะพี่น้อง แบบว่าเรื่องเพลงเนาะครับ เรื่องเพลงที่เป็นเพลงที่โด่งดังนั่นแหละ หลายๆคนก็ฮู้ว่าเป็นคนลาวฮ้องเนาะครับพี่น้อง ต้นฉบับเป็นคนลาวฮ้อง เป็นคนลาวแต่งเนาะ เพลงนั้นก็คือสาวแหล่บ้านนาเนาะพี่น้อง แล้วก็เพลงที่สองก็แม่นสาวบ้านเกินขายเหล้าเนาะ ที่ว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงเนาะ ที่แบบว่าคนลาวเฮาแบบงง คนลาวงงตามๆกันเนาะพี่น้อง บางคนยังบ่เข้าใจเนาะพี่น้อง คำว่าลิขสิทธิ์เนาะ เดี๋ยวเฮาจะเว้าคำว่าลิขสิทธิ์คือหยัง ก็คือมื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวนุไปเห็นอยู่ในคอมเมนต์คนลาวเนาะ หลายๆคนว่า เอ้า เพลงสาวแหล่บ้านนา แล้วก็เพลงสาวบ้านเกินขายเหล้าเนาะพี่น้อง เป็นผลงานเพลงของคนลาวฮ้องเนาะพี่น้อง คนลาวแต่ง เป็นหยังคือว่าทางเพจทางไทยเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าบ่าวนุเห็นอยู่ในเพจมุมมองเพื่อนบ้านเนาะพี่น้อง เพิ่นได้มาให้ข้อมูลว่าทางประเทศไทยหรือว่าทางลิขสิทธิ์ไทยเนาะ ได้ออกหนังสือเนาะพี่น้อง ทางเพจของไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นได้แจ้งแล้วว่าเพลงสาวแหล่บ้านนาเนาะครับ แบบเป็นลิขสิทธิ์ไทยเนาะ แบบว่าแจ้งบ่ให้ฮ้องแบบดัดแปลงเนาะครับ แบบเฮ็ดดนตรีใหม่อิหยังประมาณนี้ ถ้าจะเฮ็ดก็คือต้องขออนุญาตทางบริษัท เดี๋ยวเฮามาอ่านนำกันเนาะครับ ว่าเพิ่นแจ้งจั่งใดเนาะ คือทางเพจเนาะครับ มุมมองเพื่อนบ้านเพิ่นได้บอกว่า เพิ่นเอาลงเนาะพี่น้อง ข้อมูลประมาณนี้เนาะ แจ้งเตือนศิลปินนักร้องที่นำเพลงสาวแหล่บ้านนา และก็เพลงสาวบ้านเกิ่นขายเหล้าเนาะพี่น้อง อันเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด ไปขับร้อง ทำดนตรีใหม่ หรือดัดแปลง รวมทั้งงานเพลงที่นำไปคอฟเวอร์โดยไม่ได้รับอนุญาตเนาะ จากเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง ถือเป็นการร่วมกันละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นเพื่อการค้า การทำซ้ำ ดัดแปลง ขอให้ติดต่อขออนุญาตใช้ลิขสิทธิ์เพลงดังกล่าวให้ถูกต้อง หากยังเพิกเฉย บริษัทจะดำเนินคดีกับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์เพลงดังกล่าวเนาะ ติดต่อทางเจ้าของลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง ก็คือนี่แหละ จึงแบบเฮ็ดให้คนลาวแบบงงเนาะพี่น้อง แบบหลายๆ คนก็งงเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนุเองยังงงคือกันนะพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮู้เรื่องเพลงนี้เนาะว่าลิขสิทธิ์คือหยังหั้นนะพี่น้อง แต่ก็ฮู้ บ่าวนุก็ฮู้อยู่ระดับหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพลงสาวแหล่บ้านนานี่เป็นหยังคือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศไทยเนาะพี่น้อง ทั้งที่ว่าคนร้องเนาะพี่น้อง แต่ก่อนแต่คราวบ่าวนุยังน้อยเนาะพี่น้อง ได้ยินคนชื่อว่าอ้ายบรรดาน้อยเนาะ ลาวเป็นนักร้องตอนนั้นที่ว่าเป็นต้นฉบับเพลงนี้เนาะ เป็นคนฮ้องนั่นเอง แล้วก็สาวบ้านเกิ่นขายเหล้านี่ก็เพลง โอ้ เพลงแบบยุคเก่าอีหลีนะครับ ยุคแต่คราวบ่าวนุประมาณ 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง ช่วงนั้นเนาะ แบบยังน้อยๆ อยู่นะพี่น้อง เพลงนี้ สาวบ้านเกิ่นขายเหล้าเนาะ แบบในแวดวงวงการเพลงลาวก็ถือว่าดังนะพี่น้อง เพลงนี้ สองเพลงเนาะ แล้วก็สาวแหล่บ้านนาเนี่ย แต่ก่อนก็คือแบบบ่ดังถึงขนาดนี้เนาะ แต่ว่าเห็นที่ว่าคนลาวมาคอฟเวอร์เพลงใหม่เนาะพี่น้อง มาเฮ็ดดนตรีใหม่ก็คือมาคอฟเวอร์นั่นเอง ซึ่งว่าอ้ายเซียงเหมอเนาะครับพี่น้อง กับอ้ายฮาเนาะ ชื่อเพิ่นเนาะ ศิลปินสองคนอยู่ทางสะหวันนะเขตพู้นแหละ เพิ่นได้เอามาฮ้อง มาดัดแปลง มาเฮ็ดดนตรีใหม่เนาะ ถือว่ายอดวิวอิหยังก็ถือว่าดังขนาดพี่น้องเอ้ย ดังขนาดแบบอยู่ไทยลาวก็ถือว่าดังอันดับ 1 เนาะพี่น้อง อยู่ในฝั่งไทยก็เห็นหลายๆ คนก็ว่าเพลงนี้ดังแฮง บ่าวนุ เพลงนี้ดังแฮงเนาะ สาวแหล่บ้านนานั่นเอง ซึ่งว่ามามื้อนี้พี่น้อง บ่าวนุไปเห็นทางเฟซหรือว่าทางโลกออนไลน์เนาะ แบบ โอ้โห ร้อนแรงขนาดว่าเพลงนี้เป็นลิขสิทธิ์ไทย ก็คือจะมาเว้าเลยพี่น้อง เพราะเหตุใดจึงว่าเป็นลิขสิทธิ์ไทยเนาะ ทั้งที่คนลาวแต่ง คนลาวมาฮ้อง เป็นของคนลาวอิหยังประมาณนี้เนาะ เป็นนักร้องเป็นคนลาวนั่นเอง แต่ว่าเป็นหยังคือเป็นลิขสิทธิ์ไทย ล่าสุดเนาะพี่น้อง ก็คือคนที่แต่งเพลงนี้เนาะ คนที่แต่งเพลงสาวแหล่บ้านนานี่นะ เป็นคนขายลิขสิทธิ์ให้ทางค่ายเพลงของประเทศไทยนั่นเองพี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวนุก็ยังแบบบ่น่าเชื่อว่าสิขายได้อะนะ เพราะว่าเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงดังของประเทศลาวเนาะ ที่แบบว่าล่าสุดนี่ก็มาเห็นหนังสือเนาะพี่น้อง จึงได้ฮู้ว่าเพลงนี้เพิ่นขายแท้เนาะ จึงเฮ็ดให้บ่าวนุเข้าใจความรู้สึกที่ว่าลิขสิทธิ์นะพี่น้อง เขาเจ้าซื้อไปก็ต้อง ก่อนที่จะฮ้องจะหยังก็ต้องไปขออนุญาตก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าไผคือเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนี้แท้ เป็นคนแต่งอิหยังหั้นนะพี่น้อง เนาะครับพี่น้อง คนที่เป็นคนแต่งเนาะครับ เป็นคนแต่งเพลงแล้วก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเนาะ ถึงว่าลาวได้ขายเพลงนะครับพี่น้อง ชื่อนามสกุลเนาะ ชื่อลาวแม่นนายคูณทวีเนาะ ศรีโคตรบูรณ์นั่นเอง ซึ่งว่าเป็นคนอยู่บ้านหนองบกครับ บ้านหนองบก เมือง อันนี้เพิ่นบ่แจ้งเนาะ มีแต่แขวงคำม่วนเนาะพี่น้อง แขวงคำม่วนอาจจะฮู้กันเนาะพี่น้อง อยู่ทางภาคกลางนั่นเอง ได้ขายลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง ให้กับคนไทยเนาะพี่น้อง นายประจิน อิหยังประมาณนี้เนาะครับ ในวันที่ 25 ธันวาคมเนาะ 2549 นั่นเอง ว้าว แสดงว่าเพลงนี้ขายไปแต่โดนนะพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ปี 49 เนาะ อันนี้ก็ปี 66 แล้ว ถือว่า 10 กว่าปีนั่นเอง โอ้โห ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเห็นคนลาวหลายๆ คนก็คอมเมนต์กันแบบ โอ้โห เดือดนะ แบบว่าทั้งที่แบบเป็นเพลงลาวเป็นหยังคือแบบคนไทยมาเคลมมาเอาอิหยังประมาณเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้บ่าวนุต้องได้มาไปหาซอกข้อมูลเนาะพี่น้อง ว่ามันเป็นย้อนหยัง มันเป็นเพราะสาเหตุใดจึงว่ามีลิขสิทธิ์เป็นของคนไทยเนาะ ก็มาเห็นจั่งซี้นะพี่น้อง ก็จึงแบบให้เข้าใจเนาะ คำว่าลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาเห็นเนาะพี่น้อง หลายๆ ค่ายเนาะ ที่ว่าค่ายใหญ่ บ่ว่าจะเป็นค่ายแกรมมี่เนาะ ค่ายท็อปไลน์ ตัวอย่างเนาะพี่น้อง เห็นศิลปินทางฝั่งไทยบ่พี่น้อง ที่ว่าอ้ายไหมไทย ใจตะวัน ที่ว่าเป็นศิลปินของค่ายแกรมมี่โกลด์ หลังจากที่ลาวออกมาจากค่ายเนาะพี่น้อง บ่สามารถฮ้องเพลงที่ว่าทางค่ายแต่งให้ได้เนาะ แบบว่าไปใช้ในงานแสดงอิหยังต่างๆ ก็บ่ได้ เพราะว่าเจ้าบ่ได้อยู่ในสังกัดของแกรมมี่โกลด์แล้วเนาะ บ่สามารถที่ว่านำเพลงของเจ้าฮ้องอยู่ในค่ายนั้นได้ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของค่ายเนาะ เพราะว่าเจ้าออกมาจากวงแล้ว อันนี้คือลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง เห็นบ่ เขาฟ้องกันอิหยังหลายๆ อย่าง บ่าวนุว่าลิขสิทธิ์มันแบบ มันเป็นของเขาซื้อเนาะ มันเป็นแบบ เป็นมูลค่าทางที่ว่าคนซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วพี่น้อง เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนาะ แบบว่าถ้าบ่ได้รับอนุญาตเนาะพี่น้อง ก็คือแบบนี้แหละ คือแบบสาวแหล่บ้านนาเนาะ อันนี้คือแบบบ่าวนุเชื่อว่าบางคนก็บ่ฮู้ว่าคนที่ขายไปเนาะพี่น้อง แล้วก็คนที่ซื้อไปนั่น ซื้อไปตอนใด อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ แบบเขาเจ้าขายตั้งแต่ 10 กว่าปีหลังแล้ว แต่ว่าบ่าวนุว่าอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ว่าบ่แม่นว่าเว้าให้นักฮ้องดอก คนสองคนเนาะพี่น้อง ฮ้องเพลงนี่นะ บ่าวนุเชื่อว่ารายได้เนาะ จากการฮ้องเพลงนี่นะ แบบ โอ้ มันมหาศาลหั้นนะพี่น้อง เบิ่งจากยอดวิวมันก็ 50 กว่าล้านวิวเนาะ บ่าวนุเชื่อว่าถ้าว่าอันนั้นสองคนเนาะพี่น้อง บ่เคยเห็นแบบนำเงินส่วนแบ่งจากเพลงไปให้เจ้าของลิขสิทธิ์เลยเนาะ บ่เห็นแบบที่ว่าลงแบบลงในช่องยูทูบบ่ อิหยังประมาณนี้นะ บ่เห็นเนาะพี่น้อง อาจจะเห็นอยู่ อาจจะให้อยู่เบื้องหลังอิหยัง อันนั้นก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง ก็คือแบบเป็นหยังคือแบบบ่ถ่ายลงเฟซหั้นนะ บ่ถ่ายลงสื่อลงหยังให้เขาเจ้าเห็นเนาะว่าเจ้าคัฟเวอร์เพลงเขาเจ้าจนดังหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความคิดของบ่าวนุเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังเฮาคือบ่ตอบแทนเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเนาะ บางเทื่อลาวอาจจะแบบน้อยใจเนาะ อันนี้ก็คือบางครั้งเนาะ แบบ แต่ว่าเพลงนี้คือขายไปแล้วนะ ขายไปตั้งแต่พุ้นแหละ 10 กว่าปีหลัง แต่ว่าน่าจะให้ความมีน้ำใจของเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเนาะ นำเงินจากการฮ้องเพลงเนาะพี่น้อง จากรายได้จากยูทูบหั้นนะ ยอดวิวมันก็หลายเนาะ บ่าวนุเชื่อว่าหลาย แต่ว่าบ่เคยเห็นอ้ายที่ว่าสองคนคัฟเวอร์เพลงจนดังหั้นนะ บ่เห็นเว้าถึงแบบเจ้าของต้นฉบับเนาะพี่น้อง เจ้าของคลิปนะ ก็เป็นแบบความสงสัยของบ่าวนุเนาะพี่น้อง อันนี้แบบพี่น้องท่านใดมีความคิดความเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ แต่ว่าความคิดของบ่าวนุเนาะว่า การที่เอาเพลงเขาเจ้ามาคัฟเวอร์จนดังหั้นนะพี่น้อง มันก็เป็นในสองมุมเนาะ คือมุมหนึ่งก็ถ้าว่าอ้ายนี่บ่เอามาคัฟเวอร์เนาะ ก็ถือว่าบ่เฮ็ดให้เพลงนี้เป็นที่รู้จักเนาะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือ แต่ว่าเพลงนี้ดังแล้ว เราก็ควรให้เครดิตต้นฉบับเนาะ ก็คือเป็นคนแต่ง น่าจะนำเงินนำคำอิหยังไปให้เนาะครับ ไปให้เขาเจ้านั่นนะ ถ้าว่าให้ทางภายนอกอิหยังก็ อันนี้ก็ขอโทษนำเนาะ แล้วก็แสดงความดีใจนำเนาะ แต่ว่าไปให้ทางนอก แต่ว่าถ้าว่าบ่ให้อิหยังพอดี มันก็แบบ มันก็แบบ มันก็จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ การที่แบบเฮามีดีแล้วนะ น่าจะให้เงินให้คำเจ้าของลิขสิทธิ์แหน่หั้นนะ อันนี้ก็เป็นความคิดของบ่าวนุเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพี่น้องท่านใดก็ฮู้เนาะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะพี่น้อง คอมเมนต์ทักทายกัน หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อครับ แต่ว่าคลิปนี้เนาะครับ บ่าวนุเว้าผิดพลาดประการใด พี่น้องก็กราบขอโทษขออภัยทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเสียสละเวลามารับฟังรับชมเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีคุณค่าเนาะครับ เข้ามารับชมและก็รับฟัง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย